สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋ก็นำกระเป๋างานแฟชั่นหนังจระเข้ไซส์เล็ก มาอัปเดตให้พี่ๆชมหลายรุ่นเลย แต่ละรุ่นต้องบอกเลยนะคะว่าเวลาถือออกมาสวยสวยมาก โดดเด่นมาก น่ารักมาก ความคุ้มค่าไม่มีคุ้มกว่านี้อีกแล้วค่ะพี่ๆ คุ้มที่สุด คุ้มมากๆ เริ่มต้นกันที่ตัวหมอนมินิบริเวณหัวกะโหลกจระเข้รอบนี้น้องเอ๋ได้มา2สีค่ะพี่ๆค่ะมีสีดำสวยและเรียบหรูมาก แล้วก็สีน้ำตาลโอวัลตินสวยและคลาสสิกมากมาเดี๋ยวเราเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะพี่ๆค่ะว้าวหัวกะโหลกใหญ่มากพี่ๆหัวกะโหลกสวยมาก คือถ้ากะโหลกใหญ่กว่านี้ลงไม่ได้แล้วนะ ติดขอบข้าง เห็นไหมอันนี้คือลงแบบเต็มพื้นที่เลย แล้วจะหาไซส์แบบเนี้ยแบบเป๊ะๆแบบเนี้ยไม่ง่ายนะคะวัยรุ่นค่ะใบนี้กว้าง8นิ้วนะคะ ขนาดกว้าง8นิ้ว สูง5นิ้ว หนา 4.5 นิ้ว สินค้าที่น้องเอ๋กำลังจะส่งให้กับพี่ๆไม่มีหลักพัน หาดูได้เลยงานชิ้นนี้ไม่มีหลักพันหมื่นต้นๆไม่มี 20,000 ต้นๆสูสีส่วนมากที่น้องเอ๋เห็นนะคะสตาร์ทที่ 30,000 ประมาณนั้นประมาณทองคำ1บาท ความหรูหราความงามจะอยู่ที่ประมาณทองคำ1บาท อันนี้คือราคาในประเทศนะคะ แต่ถ้าเป็นราคาที่ต่างประเทศแบบนี้หลักแสนอัพอย่างเดียวอ่ะน้องเอ๋จัดให้พิเศษขายหลักพันกำไรหลักร้อย งานพรีเมียมดูใกล้ๆดูชัดๆ 4,800 บาทค่ะ ย้ำนะคะพี่ๆขา 4,800 บาท หมอนมินิหัวกะโหลกสีน้ำตาลโอวัลติน งานพรีเมียมมาก ความสวยของผิวหนังจะไม่พรีเมียมยังไงไหวพี่ๆเราคัดจระเข้ที่ผิวสวยมาผลิตให้ กระดูกแตกไม่มี หนังมีรอยต่อสู้ลึกและใหญ่และยาวไม่มี ก้นกระเป๋ายังสวยเป๊ะขนาดนี้ สวยทุกมุมสวยทุกมิติไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายมุมขวาหูหงหูหิ้วหางซิปยังคัดให้พิเศษเลยเนี่ยหางซิปยังคัดให้พิเศษเลยเนี่ยดูเอาสวยขนาดไหนหางซิปยังเป็นหนังจระเข้เลย 4,800 บาท ดูด้านในค่ะ ด้านในเป็นหนังวัวแท้เกรด A สายสะพายยาวดูด้านในนะคะสวยเหลือเกินค่ะ ทีนี้เรามาชมความงามสีดำกันต่อ รุ่นนี้นะคะหิ้วสวยสะพายสวยว้ายสีดำสวยเงางามมากเลยค่ะอ่ะดูสีดำ 4,800 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆขาถ้าสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยน้องเอ๋ใจดีมากยินดีรับใช้ยินดีบริการนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้ภาพถ่ายเพิ่มเติมขอได้เลยค่ะเรายินดีนะพี่ๆดูตรงนั้นไม่ชัดพี่ดูตรงนั้นไม่ชัดสัญญาณที่บ้านพี่ไม่ค่อยดีพี่ขอภาพถ่ายเพิ่มเติมได้ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรขอแค่พี่ๆสนใจเราก็ดีใจแล้วนะคะทักมาได้เลยว้ายตายแล้ว มันจะสวยทั้งสองใบขนาดนั้นเลยเหรอก้นกระเป๋ามันจะสวยทั้งสองใบขนาดนั้นเลยเหรอพี่ๆทั้งน้ำตาลทั้งดำมันจะสวยขนาดนั้นเลยเหรอคะ ดูสิหูหิ้วอุ้ยตายแล้วหางซิป ดูหางซิป จะสวยขนาดนี้เลยเหรอถือไปอย่างนี้ก็ชนะเลิศสิโอ้โหถือออกงานขนาดนี้ก็เลิศเลิศเลยสิในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะซึ่งรุ่นนี้ใส่อะไรใส่มือถือ กระเป๋าสตางค์เล็ก เครื่องสำอางกุญแจรถกุญแจบ้าน ยาดมยาอมยาลมยาหม่องข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ได้ว้ายตายแล้วพี่ๆข้างในสวยเหลือเกินนะคะก็จะมีช่องซิปด้านข้างให้ด้วย ช่องซิปด้านข้างเป็นหนังด้วยค่ะอ่ะสวยแข็งแรงทนทานใช้งานกันไปแบบ ตลอดชีวิตกันไปเลยนะจ๊ะไปต่อกันที่รุ่นต่อไป น้องบอยหัวกะโหลกสีน้ำตาล โอ้ยกว่าจะได้ถือแต่ละรอบน้องเอ๋รอคอยนานนะคะถ้ารับชมน้องเอ๋บ่อยถ้าเห็นหลายคลิปแล้วพี่ๆจะรู้ว่าน้องเอ๋ไม่ได้มีของมาอัปเดตตลอด แล้วพี่ๆจะรู้เลยว่าโอ้ยพี่เคยถามรุ่นนี้ไปน้องบอกหมดหลายๆท่านที่เคยซื้อจะรู้ว่าน้องเอ๋พูดจริง ขออภัยค่ะหมดแล้วค่ะขออภัยค่ะหมดแล้วค่ะหลายๆท่านที่เคยซื้อและทักมาซื้อหลังบ้านจะเจอประโยคนี้บ่อยมาก หลายๆท่านที่ไม่เคยซื้ออาจจะน้องขี้โม้ไปหรือเปล่า <laughs> น้องไม่ได้โม้นะ แต่น้องพูดความจริงน้องชอบเอาความจริงมาเล่าแต่น้องไม่เคยพูดนอกเหนือจากความเป็นจริง เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เล่าให้ฟังน้องเอ๋ตอบคำว่าหมดวันหนึ่งหลายครั้งและตอบมาทุกวันตลอด7 ปีเต็มขออภัยค่ะรุ่นนี้หมดแล้ว ถ้าเกิดว่ามีของแล้วก็น่าจะรวยกว่านี้แหละ <laughs> แต่มันไม่มีน้องเอ๋ก็เต็มที่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นมาดู ใบนี้นะคะน้องบอยหัวกะโหลกสีน้ำตาล เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคา นะคะใบนี้นะคะขนาดความกว้าง10 นิ้ว กว้าง10 นิ้วสูง5 นิ้วความหนาด้านข้างจะอยู่ที่4 นิ้วใบนี้ก็เป็นความงามหลักแสนย้ำนะคะความงามหลักแสนเพราะว่าที่ เห็นเนี่ยมันสตาร์ทเมื่อก่อนเนี่ยตอนรุ่นนี้ออกมาใหม่ๆจะอยู่ที่180,000เดี๋ยวนี้ราคาพุ่งไป200,000กว่าแล้ววัตถุดิบไม่ใช่จระเข้ด้วย200,000กว่านะคะถ้าเป็นจระเข้เนี่ยก็เหยียบล้านนะคะพี่ๆขารุ่นนี้น้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆราคาพิเศษ 5,800 บาท ย้ำนะคะ 5,800 บาท ของแถมมีให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิม ของแถมของไหนก็ โอ้ ถ้าเป็นราคาตลาดก็พันกว่าบาทแล้ว ปลอกไฟแช็กนะ ปลอกไฟแช็กหนังงูแท้นะคะอ่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ พี่ๆค่ะสำรวจความสวยค่ะ เชิญค่ะ หมุนค่ะ ว้าว ด้านข้างก้นกระเป๋า จะไม่ให้ว้าวยังไงไหวพี่ๆมันว้าวมากเลยนะ ว้าวลำตัวสวยโอ้ว้าว สวยมากเลยอะรอยแผลลึกแผลใหญ่ไม่มี แม้แต่รอยเล็กๆก็แทบจะไม่มีเลยอะ แต่โดยธรรมชาติมันต้องมีประมาณ 3-5% จะต้องเล็กและสั้นที่สุดและไม่ลึกนะคะ อันนี้คือเราคัดจระเข้สวยที่สุดมาให้กับพี่ๆในราคา 5,800 บาทลำตัวค่ะ ว้าว ฝากระเป๋าสวยลำตัว ว้าว สวยมาก นอกจากว้าวแล้วไม่รู้จะทำยังไง มันว้าวมากเลยด้านใน สวยมาก รุ่นนี้ใส่กระเป๋าตังยาวได้นะคะ ใส่มือถือเข้าของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบกระเป๋าไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะสะพายสั้นสวยสะพายสั้นสวยมาก สะพายยาวสวย นะคะ สายสะพายเป็นสายโซ่ สายรองบ่าเป็นสายหนังจระเข้สะพายยาวสวยมาก ครอสก็สวยมาก สีน้ำตาลใบเดียวนะคะ 5,800 บาทค่ะ ไปต่อกันที่รุ่นต่อไปนะคะ รุ่นต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นช้อปปิ้ง ว้าว อีกแล้วสีแดงค่ะ หนังท้องจระเข้ อายุประมาณ 3 ปีครึ่งอย่างต่ำ ค่าเลี้ยงดูค่าอาหารระยะเวลาเอยอะไรเอยดูจากตารางดูจากคำนวณเป็นต้นทุนกันเอาเองเลยนะคะอ่ะใบนี้นะคะ ขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่ 8 นิ้ว กว้างล่าง 8 นิ้ว กว้างบน 10 นิ้วนะคะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ 6.5 นิ้ว พูดไปด้วยกลิ้งไปด้วยเพื่อให้สำรวจทุกมุมนะคะ ความหนาของก้นกระเป๋าจะอยู่ที่ 4 นิ้ว ส่งความงามหลักหมื่นหลักแสนให้อีกแล้ว เอาไปราคาพิเศษ 5,500 บาท 5,500 บาท อ่ะถ้าพี่ๆที่ไม่เคยรู้จักน้องเอ๋มาก่อนนะคะ เห็นกระเป๋าราคาแบบนี้ไอ้น้องคนนี้มันขายกระเป๋าอะไร 5,500 พี่ๆอาจจะตกใจ แต่ถ้าพี่ๆรู้จักจระเข้มากขึ้นมากขึ้น พี่รู้ข้อมูลของจระเข้มากขึ้นมากขึ้นจระเข้ตัวหนึ่งกินเท่าไหร่ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ราคาบนห้างสำรวจก่อนที่จะเชื่อในตัวน้องเอ๋นะคะสำรวจราคา ในเว็บไซต์สำรวจราคาตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลย เพราะว่ามีทุกห้างตั้งแต่เหนือจรดใต้และทั่วโลกค่ะ ย้ำนะคะ สินค้าที่น้องเอ๋ขายเนี่ย มีตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหมายความว่าอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ ๆ ที่มีเศรษฐกิจดีๆ และมีนักท่องเที่ยวเยอะๆชาวต่างชาติเยอะๆ สินค้าน้องเอ๋เนี่ยจะปักหลักอยู่แถวนั้นแหละ ไปดูได้เลย และรวมไปถึงทั่วโลก ใช่ค่ะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมทั่วโลกมาอย่างยาวนานทุกยุคทุกสมัย คนที่ได้ครอบครอง ตามความเชื่อ จะเป็นคนที่ ดึงดูดความโชคดีเสมอ แต่ที่มีความเชื่อแบบนี้เพราะมันมีที่มาที่ไปค่ะพี่ๆคือสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ดุร้าย สัตว์ทรงพลัง สมัยก่อนที่ไม่มีเงินเนี่ยมนุษย์เนี่ยใช้เครื่องหนังมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะคะ ตั้งแต่ สมัยยุคหินน่ะมนุษย์ย้ำนะมนุษย์เราเนี่ยใช้เครื่องหนังมาตั้งแต่มนุษย์ยุคหินแล้วตั้งแต่ยังไม่มีเงินเป็นการแลกเปลี่ยน ใครที่ล่าหมีตัวใหญ่ใครที่ล่างูตัวใหญ่ใครที่ล่าจระเข้ตัวใหญ่แล้วนำมาห่ม ไปไหนมาไหนคุณคือผู้นำ ทำให้ ลักษณะของคนที่ทรงพลังและเป็นผู้นำ นะคะกับเครื่องหนังเนี่ยเป็นของคู่กันมาตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงยุคนี้ เห็นไหมดาราเซเลบ หรือว่าฮอลลีวูดหรือผู้นำระดับโลก ทั่วโลกมักจะใช้สินค้าประเภทนี้มักจะใช้กระเป๋าประเภทนี้เพื่อเสริมบารมีนั่นเองนะคะ นี่จึงเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่น้องเอ๋จะเล่าให้ฟังนะว้าว ตายแล้วสีส้มค่ะหนังท้องสวยมากเลยน่ารักมากเลยตัวนี้ไม่มีสายยาวนะคะเป็นกระเป๋าเอาไว้ถืออวดถือโชว์ถือใช้งานสวยและโดดเด่นมากใบนี้ค่ะขนาดกว้าง 7.5 นิ้วสูง 5.5 นิ้วหนา 4 นิ้ว ส่งความสวยหลักหมื่นให้ ในราคาพิเศษ ใบนี้ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ 3,900 บาทหนังสวยเหลือเกิน center ของหนังกลางลำตัววางได้สวยเหลือเกินด้านหน้าและด้านหลังผิวหนังสวยมากเหลือเกินด้านข้างและก้นกระเป๋าลวดลายหนังว้าวว้าวมากแม้แต่หูหิ้วเนี่ยเราก็ยังเลือกวัตถุดิบ คือหนังสวยๆมาผลิตให้เลยนะลงมั่วไม่ได้เลยนะคะสวยเกรด A มากด้านในผลิตจากหนังวัวแท้รุ่นนี้เอาไว้ใส่กระเป๋าสตางค์เล็กมือถือเข้าของเครื่องใช้นะคะกล่องแว่นตาทิชชู่ใส่ได้ไปต่อกันที่รุ่นต่อไปว้าวตายแล้วพี่ทิวลิปเนเธอร์แลนด์ ตัวนี้น้องทิวลิปสีขาวหิมาลายัน ต่อไปพี่ๆจะเห็นสีขาวน้อยลงน้อยลงน้อยลงมากนะคะลงฟอกเลิกฟอก ฟาร์มเลี้ยงเลิกเลี้ยงไปเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นจระเข้น้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วนะคะเพราะต้นทุนสูงหลายๆฟาร์มแบกรับไม่ไหวแล้วนะคะพี่ๆขา มันไม่เหมือนในอดีตที่ส่งจีนเป็นหลักใช่ไหมส่งทั่วโลกสินค้าพวกนี้คือส่งต่างประเทศเป็นหลัก ค่ะแต่ตอนนี้หลายๆประเทศประสบปัญหาเศรษฐกิจโรคระบาดสงครามทำให้แต่ละทวีปแต่ละประเทศเนี่ยมีความระมัดระวังในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องเงินมาก แม้แต่ประเทศไทยเครื่องหนังก็ได้รับผลกระทบไปเยอะแต่น้องเอ๋ยังอยู่ได้นะคะเพราะว่า อยู่ได้เพราะว่าน้องเอ๋เนี่ยขายไม่แพงนะคะแล้วก็คัดงานมาสวยมากด้วยมาดูน้องทิวลิปเนเธอร์แลนด์นะคะ ใบนี้กว้าง9นิ้วสูง 6.5 นิ้วหนา6นิ้วใบนี้ราคาอยู่ที่ พี่ๆค่ะเอาเถอะหลักหมื่นไม่มีหรอกมีแต่หลักแสนน้องเอ๋จัดให้ราคาพิเศษ 5,800 บาทรุ่นนี้ พี่ๆช่วงเทศกาลช่วงปีใหม่จากวันนี้ไปจนสงกรานต์เทศกาลเยอะมาก จากวันนี้ไปจนถึงสงกรานต์มีเทศกาลเยอะมากเลยลอยกระทงมาแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นคริสต์มาสวันหยุดต่างๆนะคะ ถืออวดถือโชว์ได้เลยจัดไปเลยราคาพิเศษ 5,800 บาทค่ะ 5,800 บาทเท่านั้นกลีบนะทุกกลีบผลิตจากจระเข้สีขาวฮิมาลายันหนังท้องไล่ระดับ อ่ะรุ่นนี้น้องเอ๋ก็นานๆจะได้รีวิวนะคะเพราะว่าไม่ได้มีบ่อยนะใช้หนังเยอะนะคะเห็นแบบนี้ราคา 5,800 บาทพี่ๆดูความสวยงามของหนังได้เลยแล้วก็ตัวถุงด้านในเนี่ยผลิตจากหนังวัวแท้เฉพาะค่าถุงนี่ก็จะไม่ 2,000 แล้วหรอ จระเข้นะ 3,000 เอาไม่อยู่หรอกนะคะแต่ราคานี้เป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนอยู่แล้วค่ะด้านในว้าย ด้านในหนังวัวสวยมากเฉพาะถุงเนี้ยถุงหนังวัวนี่ก็จะไม่ 2,000 แล้วหรอแล้วสายสะพายด้านในอีกสายสะพายก็แพงมากค่ะสายสะพายเป็นสายหนังจระเข้ปรับระดับได้นะจัดเลยในราคา 5,800 บาทสนใจทักขอข้อมูลขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะว้ายได้แล้ว พีระมิดค่ะอันนี้เน้นออกงานเป็นหลักไม่เน้นใช้งานนะคะใส่มือถือได้ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้นะคะสำหรับใบนี้ค่ะกว้าง6นิ้วสูง7นิ้วหนา 4.5 นิ้วราคา 4,500 บาท ราคา 4,500 บาท ราคา 4,500 บาทถูกมากใช้หนังเยอะมากเลยมันไม่ใช่แค่ด้านหน้าด้านหลังแต่มันมีด้านข้างก้นกระเป๋าและมีฝากระเป๋าด้วยให้ทำไงได้เพื่อความสวยก็ใส่ให้จัดหนักจัดเต็มนะคะเป็นไซส์เล็กน่ารักเอาไว้ถืออวดถือโชว์นะคะว้ายข้างในโอ้โหทรงแบบนี้ไม่ได้ทำง่ายๆนะคะข้างในสวยมากเลยค่ะ ว้ายสวยจริงๆค่ะสีเขียวนะคะเป็นเขียวขี้ม้า อ่ะถ้าสนใจรุ่นนี้พี่ๆค่ะทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะแม่เหล็กดูดดำ เอาใหม่ โอ้แปะอย่างแรงเลยแม่เหล็กคุณภาพค่ะต่อไปค่ะสีทองคำ ใบนี้ขนาดกว้าง11นิ้วสูง5นิ้วหนา3นิ้วราคาอยู่ที่ 6,200 บาท แต่ความงามที่เราส่งให้หลักหมื่นหลายหมื่นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นงานแฟชั่นในคลิปวิดีโอนี้เป็นงานแฟชั่นทั้งหมดที่ผลิตจากเครื่องหนังนอกจากจะได้รับความหรูหราแล้วความทันสมัยแล้วความสวยความโดดเด่นพี่ๆได้ทุกอย่าง ความแข็งแรงทนทานใช้ไปเลยตลอดชีวิต ได้ทุกอย่างจริงๆเอาละค่ะน้องเอ๋ให้ชมนะคะสีทองคำค่ะเอาว้าวสวยจังเลยค่ะ ถือออกงานเลยนะคะ ถือใช้เลยนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวัน ออกงานหรือไม่ออกก็ใช้เถอะค่ะ กระเป๋าน้องเอ๋ทนค่ะ น้องเอ๋อยากให้ใช้ ใช้อวดใช้โชว์เลย รับรองว่ามีแต่คนทัก มีแต่คนทัก อันเนี้ยหน้ากว้าง 11 จระเข้ตัวใหญ่นะคะ เห็นเหมือนจะแบบทรงเตี้ยใช่ไหมแต่จริงๆเป็นจระเข้ตัวใหญ่นะคะเอาว้าว สุดยอดเลยว้ายตายแล้วดูค่ะ ดูด้านในค่ะ ว้าวสายสะพาย ว้ายตายแล้ว มีสายสั้นสายยาวให้ปรับใช้ได้เลยนะคะสะพายสั้นก็สวยสะพายยาวก็สวยค่ะ รุ่นนี้หนังท้องสวยมาก 6,200 บาทเท่านั้นหน้ากว้าง 11 จระเข้ต้องตัวใหญ่มากนะคะ ไม่ต่ำกว่า 4-5 ปี ไม่งั้นนะไม่ได้หน้ากว้างขนาดนี้ เรียบร้อยค่ะ ชอบสินค้ารุ่นไหนในคลิปวิดีโอนี้ หรือในคลิปวิดีโอไหนย้อนหลัง แคปภาพแล้วทักมาสอบถามได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ